คนปีระกาเปิดเผยจริงใจห่วงใยคนอื่นเสมอและกล้าหาญเป็นคนที่แต่งตัวอะไรก็ดูดีมีเสน่ห์น่ามองอยู่ในตัวมีความฝันที่สูงมากและมีรสนิยมที่ดีชีวิตมักเป็นจุดเด่นอยู่เสมอไม่ว่าหญิงหรือชายจะค่อนข้างเจ้าระเบียบเป็นคนตื่นตัวไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งๆมีไฟในตัวอยู่เสมอมักฉลาดเลือกชอบมากการได้ซื้อของลดราคาเนี่ยชอบแสดงความคิดเห็นมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากเวลาทำอะไรก็จะตั้งใจลุยสุดตัวมักไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายเวลาทำอะไรไม่ชอบให้ใครมาขัดจังหวะหรือมายุ่งวุ่นวายเรื่องงานเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาจนอาจไม่รักษาน้ำใจคนฟังได้สะดวกพูดแบบนี้รับไม่ได้ก็ช่างสิประมาณนั้นแต่หลังๆมักจะมีการระวังคำพูดมากขึ้นแต่ก็ยังชอบพูดชอบคุยชีวิตมักได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับปัญหาของชาวบ้านอยู่เสมอสามารถเคลียร์ปัญหาให้เพื่อนและคนรอบข้างได้อย่างสบายทำงานเป็นหมู่คณะได้ดีแต่ถ้าคนปีระกาอยากรู้อะไรก็ต้องได้คำตอบเดี๋ยวนั้นเป็นคนที่กัดไม่ปล่อยคนหนึ่งเลยครับแนะนำคนปีระกาถ้าอยากโชคดีทั้งวันแล้วก็ให้ตื่นมาพยายามทำตัวให้สดชื่นกระปรี้กระเป๋าเข้าไว้นะครับหรืออาจจะให้กำลังใจตัวเองก่อนออกจากบ้านสู้เว้ยหรือหาอะไรทำให้มีความสุขออกกำลังกายก่อนที่จะออกไปไหนเพราะจะถูกโฉลกการรับโชคดีของคนปีระกามากๆครับและพยายามเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองเข้าไว้นะครับคนปีระกามักไม่ชอบอยู่ในกรอบของใครสักเท่าไหร่เพราะมักเป็นคนที่มีมาตรฐานของตัวเองดีอยู่แล้วส่วนเรื่องเสน่ห์ความเจ้าชู้นั้นคนปีระกาก็ไม่แพ้คนปีวอกเลยครับเป็นคนฉลาดพูดสามารถพูดจนคนตกหลุมรักคนปีระกาได้เลยครับโดยส่วนใหญ่มักไม่ห่างหายจากความรักจึงควรระมัดระวังเรื่องนี้นิดนึงเช่นเวลาที่คุณมีแฟนแล้วก็มักจะมีคนมาหยอดมาจีบอยู่เสมอให้ระวังเรื่องการคบซ้อนมีคนรักคนชอบเยอะหรือผิดศีลธรรมได้คือคนปีนี้ส่วนใหญ่ต่อให้มีแฟนเขาก็สามารถที่จะรักเพิ่มได้นะเพราะดวงมีเกณฑ์แบบนี้ชัดเจนเพราะฉะนั้นหากห้ามใจบ้างเบาได้ก็เบานะครับคนปีระกาจุดอ่อนไหวของคนปีระกาควรระวังการเป็นห่วงผู้อื่นมากไปในการไปบอกไปกล่าวไปเตือนคนอื่นๆอาจมองได้ว่าเราไปสั่งไปบงการเขาให้ระมัดระวังคำพูดท่าทางสีหน้าโดยเฉพาะการคอมเมนต์หรือตำหนิติติงใครปีระกาบางคนอาจจะดูปากร้ายแต่ใจดีนะครับมักมีความลับอยู่ในใจจำแม่นจำเก่งใครที่พูดอะไรหรือสัญญาอะไรกับคนปีระกาแล้วห้ามคืนคำจำแม่นมากสามารถทำงานได้หลากหลายอะไรก็ได้ทำได้หมดเพราะเป็นคนที่มีไฟอยู่ในตัวเป็นคนค่อนข้างร่าเริงรักอิสระเป็นมิตรกับทุกคนและมักชอบสะสมความรู้เป็นคนที่ชอบยอมรับและยินดีเสมอเวลาที่มีผู้คนมาสนใจรักใคร่คนปีนี้จะชอบคนปีระกาเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันเสมอมีจิตวิทยาดีสามารถพูดจาให้คนอื่นประทับใจได้แต่บางครั้งก็พูดตรงซะจนคนอื่นรับไม่ได้ก็มีแต่ไม่ชอบอยู่แบบเงียบเหงาเท่าไหร่นักและชีวิตมักต้องพบปะผู้คนบ่อยเรื่องเฮฮาปาร์ตี้ก็ไม่เกี่ยงเข้าสังคมได้ดีรักความก้าวหน้ามีความทะเยอทะยานสูงมีความฝันที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเป็นคนเอาการเอางานสามารถทำงานหนักๆได้โดยไม่ย่อท้อเพราะเป็นคนมีไหวพริบทำงานเก่งและเฉลียวฉลาดเป็นคนกล้าพูดกล้าตัดสินใจแต่บางครั้งให้ระวังการประชดประชันหรือเหน็บแนมผู้อื่นแต่เป็นคนที่อดทนเด็ดเดี่ยวชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆมักชอบพึ่งลำแข้งของตัวเองมีทางเดินของตัวเองแต่มักชอบอุปการะหรือแบกรับครอบครัวหรือคนที่รักอยู่เสมอมักจะชอบคบคนที่มีจิตใจดีไม่ค่อยเน้นหน้าตามากนักเน้นคบที่จิตใจ เป็นคนที่คาดหวังกับความรักมาก บางครั้งชอบบริหารเสน่ห์แต่ก็มักขี้เบื่อ หากผิดหวังครั้งใดก็ยินดีที่จะตามหาคนที่ใช่กว่า เรื่องการเงินคนปีระกาไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับ ส่วนใหญ่มักแก้ไขปัญหาของตัวเองได้ดี แต่ให้ระวังการถูกหยิบยืมเงินจากญาติสนิทมิตรสหายใกล้ตัว เพราะมักจะได้คืนยาก โดยที่รู้กันว่าคนปีไก่มีเสน่ห์อยู่ภายใน มีความรู้ที่ดี มีความเป็นนักปราชญ์อยู่ในตัว แต่มักไม่ค่อยแสดงออก และรู้จักรักษาจังหวะ มีทีเล่นทีจริงของตัวเอง มักจะยับยั้งและระวังตัวได้ดี ทำอะไรมักไม่ค่อยผิดพลาดบ่อย มีความเป็นตัวของตัวเองสูง รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น จึงสามารถเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ดี เพราะเป็นคนที่ไว้ใจได้คนหนึ่งเลยครับ แต่เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะ เป็นคนที่แสดงออกตรงๆ และบางครั้งก็มักขี้หงุดหงิด เรื่องการงานคนปีไก่มักใช้สัญชาตญาณของตัวเอง โดยจะมีความเฉลียวฉลาดค่อนข้างเจ้าระเบียบอยู่ในตัวอยู่แล้ว ค่อนข้างเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเลยแหละ บางครั้งก็มักชอบคิดเรื่องเก่าๆ จำแม่นจำเก่ง แต่จะเล่าให้คนที่สนิทและไว้ใจ หรือคนที่สามารถช่วยเหลือคนปีระกาได้เท่านั้นนะ แต่ก็ไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิตหน้าที่การงาน หรือมาบอกว่าต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่น คนปีระกามักไม่ชอบ บางคนก็มักชอบทำงานคนเดียว ในเรื่องของความรักคนปีระกานั้น เป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกมาก บางคนมีอารมณ์ทางเพศรุนแรง มีเสน่ห์ที่เหลือล้น แต่มักไม่ค่อยอยากผูกมัดกับใคร จนกว่าจะได้เจอคนที่ใช่ แต่เป็นคนที่รักษาคำพูดนะครับ พูดอะไรต้องทำอย่างนั้น และรับผิดชอบความสัมพันธ์ได้อย่างเต็มที่ ปีระกาหลายท่านก็มักจะจดจำวันสำคัญของคนรักได้เป็นอย่างดี เรื่องสุขภาพนะครับ ระวังปอดทางเดินหายใจ ระบบย่อยอาหารต่อมทอนซิล ลำไส้ใหญ่ผิวหนังเส้นผม และควรระวังเรื่องอาการซึมเศร้าด้วยนะครับ ส่วนการทำบุญที่เสริมโชค ความเฮงรวยปังให้กับคนปีระกา คือการรักษาศีลห้าเป็นต้นไป สวดมนต์ไหว้พระหรือกินมังสวิรัติ การทำใจให้สงบและปล่อยนกปล่อยปลา ปีที่ถูกโฉลกของคนปีระกาก็คือปีมะโรง มะเสง ปีฉลู จะอยู่กันได้ดีครับ แต่ไม่ค่อยเหมาะกับคนปีเถาะสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคนปีระกานั้นก็ถือเป็นปีที่ดีปีหนึ่งเลยนะครับ แต่ในบางเรื่องควรควบคุมอารมณ์คำพูดสีหน้าการกระทำของตัวเอง และถ้าคุณเจอคู่ชีวิตที่ดีแล้ว ก็ไม่ควรดื้อนะครับ ควรจะรักษาคนที่ดีๆเอาไว้ เพื่อในชีวิตในวันข้างหน้า พยายามเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง สร้างพลังความมั่นใจในตัวคุณเอง คุณมีดีอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้น แมงปอเชื่อว่าคุณเป็นคนที่มีคุณภาพคนหนึ่ง พยายามสร้างความสุขในทุกครั้งที่คุณตื่นมา และทำให้วันนั้นๆ เป็นวันที่สดใสและดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ขอให้โชคดีครับคุณปีระกา